เขาเล่นเป็นเด็กเล่นอะไรเขาเล่นเป็น เล่นเป็นไหมเนี่ย เล่นเป็นไหมเนี่ย
นี
เด็กใต้เขาเล่นเป็นนี่
่ นอนเขาฝึกมา
แน่นอนแน่นอนเขาฝึกมาเขาฝึกมา โอ้ย
ซิวด้วยว่ะพี่ซิว
โอ้ หน่วยซิลหน่วยซิล
เราไม่กินนะเล่นน้ำดีกว่า เอ้า
ทิ้งเลย ทิ้งเลย
เขาเล่นแบบนี้เหรอ
เขาเล่นแบบนี้เหรอ ได้ไหมได้ไหมเอ้ยมึงทำไมแดงไปโดนอะไรมาวะ
โดนดูด
เอ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย
ไม่ไป
ไปไหมไปไหม
โอ้ย เป็นไปทางไหนอะ
เฮ้ยลิเวอร์พูล เป็ด ใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ย
ที่มันเป็นความ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ถึงนู่นแล้วถึงนู่นแล้วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
มันไหลอะดิ
ไหลนะเดี๋ยวไหลแล้ว เดี๋ยวกลับไม่ได้นะ ไปถึงเสม็ดแล้วยุ่งเลยนะเฮ้ย
โคตรไกลอ่ะ
ออกกำลังกายใช่ไหมโอ้โหออกกำลังกายให้พอใจอ่ะฮะ ไหวไหมบอล
แปะแล้วก็ กาวนอกกาวออก
ก็หลง ลงลืม
อ่ะ เขากลับมาแล้ว
เฮ้ยหน่วยซิลกลับมาแล้ว
เขากลับมาแล้ว
สุดยอด
เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว
ทำไมไม่ว่ายไปไหนเลยอ่ะ โอ้ย
เดี๋ยวมาเติมนี่มาเติมมาเติม
ท้อไหมเนี่ยท้อไม่ถามเลย สงสารเลยอ่ะ